สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบเนื่องจากวันนี้ตลาดทองคำสหรัฐปิดทำการเนื่องในวันประธานาธิบดีโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวที่บริเวณ 2,018 ดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวที่บริเวณ 104.283 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ 36.170 บาทต่อ 1 ดอลลาร์โดยรับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจเลื่อนออกไปอีกนานล่าสุดประธานเฟดสาขาแอตแลนตาแสดงความเห็นว่าอาจใช้เวลานานมากกว่านี้เพื่อชั่งน้ำหนักโอกาสการปรับลดอัตราดอกเบี้ยด้านสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางยังคงดำเนินส่วนกองทุน SPDR ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมภาพรวมค่าเงินบาทยังคงอยู่ในแนวโน้มทิศทางอ่อนค่าสำหรับวันนี้นะคะมีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจประจำเดือนมกราคมราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,000 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,990 ดอลลาร์และ 1,980 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,035 ดอลลาร์และ 2,050 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,060 ดอลลาร์ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 34,300 บาทแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 34,700 บาททั้งนี้ต้องระมัดระวังแรงเทขายทำกำไรสลับออกมาเมื่อราคาปรับตัวสูงขึ้นการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำครั้งเดียวราคาเป็นบวกไปที่100 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ